Unit Link ไม่ว่าค่ายไหนต้องเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้ เพราะว่าในแผนกรมธรรม์ประกันมันควบการลงทุนอยู่คำว่าการลงทุนหมายความว่ามีความเสี่ยง การลงทุนมีความเสี่ยง นั่นแหละ ดังนั้นมันต้องเข้าใจการลงทุนด้วยอ่ะ ไม่ใช่ว่าการลงทุนมันไม่มีขาดทุน การลงทุนมีขาดทุนด้วย มีเจ๊งด้วย มีโอกาสเจ๊งด้วย นี่ตอนขายตัวแทนบอกไม่หมดจนไปสมัครตัวแทนเอง <laughs> ดีครับ นั่นแหละ ก็หลักๆก็เนี่ยแหละมาเป็นตัวแทนเขาก็อยากจะมาช่วยคนได้มากขึ้น เพราะว่ามีผู้ติดตามหลายคนมาปรึกษาหลังไมค์ของผมเนาะเขาก็บอกว่าคือเขาอยากให้ผมวางแผนอะไรให้หรืออะไรให้ดูเบี้ยอะไรให้อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะณเวลานั้นผมไม่ได้เป็นตัวแทนผมก็ทำไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าพี่บอยไปเป็นตัวแทนเถอะ เพราะว่าพี่บอยจะได้ช่วยให้สุดอ่ะ สำหรับบางคนเข้าใจป่ะคนบางคนที่เขาอยากจะให้ผมช่วยจนสุด จนได้รับความคุ้มครองอ่ะมันก็มี อะไรประมาณนั้นเขาก็เลยนั่นแหละผมก็เลยโอเคก็ได้ก็ถือว่าเป็นการได้รับความรู้เพิ่มเติมด้วย ผมก็เลยไปเป็นนะผมก็เลยสมัครเป็น เข้าไปเรียน FA โครงการ FA นี่แหละ
ปรึกษาต่อได้ที่หน้าลิงก์ Bio Profile นะครับ